สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ณรงค์เว้าบ่จงนะครับ มาเจียไก่ให้เหยี่ยหมา เหยี่ยปูเหยี่ยปลา หดน้ำต้นไม้คือเก่าล่ะครับพี่น้อง อยู่ฮั้วอยู่สวน ตามวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาเฮาครับ จักสิเฮ็ดหยังแล้ว บ่แม่นคนเมืองเนาะ มีนามีสวนก็มาตั๊ว มีพื้นดินทำกินอยู่ ก็มาเฮ็ดมาปลูกมาฝังตั๊วนะครับ พอได้ลดภาระค่าใช้จ่าย โอ้ย เรื่องผักหอม เรื่องมะนาว เรื่องหมู เรื่องปู เรื่องปลา เรื่องอาหารการกิน แล้วแต่มันสิแพงครับ ราคาซื้อขายกันในท้องตลาดแทบสิบ่ฮู้ผม เพราะว่าทุกอย่างปลูกกินเองนะครับ ตอนนี้กำลังสิปลูกผลหมากรากไม้ อีก 3-4 ปีข้างหน้า ห้วย เขามาฮั้วมาสวนก็เป็นคลังอาหารนั่นล่ะ ปลูกแบบปลอดสารเด้ ใส่แต่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายครับ ปุ๋ยเคมีบ่เอามาใส่ดอก ให้มันใหญ่ตามกระเยิมว่าซั่นเถาะ ตายแน่กับกัญชา กับกระท่อมนี่ล่ะ แต่ว่ากัญชาบ่เท่าใดดอก แต่ว่ากระท่อมนี่ โอ้ย เบิ่งยากครับ ส่ำผู้ปลูกทุเรียนนี่ล่ะ จักดินหม่องผมมันเป็นอีหยังครับ ใบเหลืองลงเหลืองลงแล้วก็แห้งตาย ทรงสีเขียว ทรงสีใหญ่แค่ในช่วงแรกๆ ครับ ช่วงหน้าฝน มันผิดดินผิดอากาศกันหื้อใดบุ นี่ อ่ะ นี่ก็ว่ากันไป เฮ็ดไปตามนโยบายที่เขาออกมา ได้ว่ามันดีก็เฮ็ดนำ แต่โครงการของหลวงของรัฐเนี่ย โอ้ย เฮ็ดอีหยังมันก็เจ๊งเนาะ โคกหนองนาเป็นจั่งใดบุ นะครับ เอ้า มื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องของนะครับ เป็นข่าวเป็นคราวกันในช่วงฉลองปีใหม่พยาบาลโรงพยาบาลเอกชนดอก แต่ว่าก็ชื่นชมที่มีสปิริต มีจิตใต้สำนึกความรับผิดชอบนะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยม คนจั่งซี้บ่ตกงานดอก เฮ็ดอีหยังลงไป ถ้ายอมรับผิดแล้วคนไทยให้อภัย โดยเฉพาะคนเล็กๆ น้อยๆ ครับ จั่งซี้ล่ะครับ พยาบาลก็บ่แม่นว่างานสำบายเด้ เมี้ยนขี้เมี้ยนเยี่ยวคนเด้ครับ ซอยชีวิตคนเด้ บ่ว่าคนดีคนชั่ว คนนั้นเป็นคนจนหรือคนรวย เขาซอยให้คนนะครับ มีชีวิตกลับฟื้นคืนมา หรือให้ดีขึ้นกว่าเก่านะครับ หรือให้ดีส่ำเก่า หรือให้มีชีวิตอยู่ได้ว่าซั่นเถาะ อันนี้คือพวกแพทย์หมอพยาบาล ผมก็เหลือโตนสงสาร ก็เห็นอยู่ดอก เป็นข่าวเป็นคราว ย่องเขาหลาย คณะกรรมการสภาอิหยังต่างๆ ของพยาบาลก็ออกมาครับ เฮ็ดอีหยังก็ให้มันทั่วถึง ซุมเป่านกหวีดปี๊ดปี๊ดไปไล่ยิ่งลักษณ์อยู่นั่นน่ะ เทิงแพทย์เทิงหมอ หนีคนไข้มาไล่อีปูน่ะ ไปจัดการเขาไป คันคนเล็กคนน้อย เบ้ย เอาเสียเหลือเกิน สิเอาเป็นเอาตาย บัดซุมตำรวจทหารบางคนน่ะนะ เมาหัวสักหัวขวำ อีหยังเป็นเมียทหารนับขวด เมียตำรวจนับแบงก์ อีหยังเนี่ยเขาว่า เนี่ยครับ สังคมไทย ถ้าเฮ็ดอีหยังเนี่ยครับ มันบ่เป็นมาตรฐานเดียวกัน คนก็เหลือโตนสงสาร กระแสสังคมก็เห็นใจนะครับ ถ้าเฮ็ดอีหยังผิดพลาดลงไป แต่ในขณะเดียวกันข้าราชการระดับสูงครับ จับได้คาหนังคาเขาการทุจริตคอร์รัปชัน ด่าลูกน้องแบบกักขะถ้อยสถุน เซย ประเทศไทย นี่แหละครับ ผมเห็นคลิปหนึ่ง สะใจให้ หนุ่มใหญ่ลาวมีหนวด เป็นชาวไร่ชาวนาอยู่ฮั้วอยู่สวนคือกันกับผม เว้าเลยสะใจ แต่แม่นลาวเว้า โอ้ย คือสิด่าคักเนาะ ตอนสาวครูกินอีเกียนั่น อีเกียเขาก็ต้มสุกอยู่เด้ล่ะ ผมเบิ่งน่ะ บ้านผมก็กิน สมัยแต่กี้เป็นเด็กน้อย ไว้ไปไล่เอาอยู่วัดน่ะเนาะ มาปิ้งกินเนาะ งัวควายตัวใหญ่กระดอกกระเดี้ยเป็นหยังจั่งบ่ว่า ลาวว่า โอ้ย จะแม่นลาวด่าคักเนาะ เห็นใจลาวอยู่ โอ้ย ถืกใจอยู่นะครับ คันลาวได้ยินตัวนี้ลาวก็สิด่าอีกติ สูบ่แตกติ เหล้า ผิดตั้งแต่กูนี่ติ ลาวก็สิว่าหั่นตั๊ว สูตั๊วหังกินคักกว่ากู <laughs> ลาวก็สิว่าจั่งซี้นะครับ ฉะนั้นเฮ็ดอีหยังนะครับ ก็ต้องให้มันมีมาตรฐานเดียวกัน กฎหมายก็ต้องเป็นกฎหมายเดียวกัน บัดซุมปฏิวัติรัฐประหารนะครับ อภัยให้เจ้าของ นิรโทษกรรมให้เจ้าของ หังให้เฮ็ดชาติบ้านเมืองล่มจมเท่าซุมื้อนี้ตั๊ว นี่ผมคิดยากอยู่นี่ มันสิร่วมมือกับจีน วันที่ 8 ที่สิฮอดเนี่ย มกราเนี่ย จีนก็สิปล่อย ก็สิเปิดประเทศ คนจีนก็เลยหลั่งไหลกันเข้ามา มึงเอ้ย จักว่าขี้ว่าเยี่ยวสิขี้ใส่ไสล่ะ ทั่วทีปทั่วแดนล่ะ โควิดหมู่นี้ก็สิแพร่มานำนั่นล่ะนะครับ เขาก็ระมัดระวัง เขาก็เตือนอยู่เด้ อันนี้รัฐบาลเฮ็ดจั่งใดบุเนี่ย แล้วผู้ที่ปราบตัวนี้ได้ ก็คือแพทย์หมอพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์เท่านั้น สิเอาทหารตำรวจมาปราบบ่ได้ดอก บ่อยู่ดอกเชื้อโรคเนี่ย มันต้องเอาแพทย์เอาหมอครับ บุคลากรทางการแพทย์ยิ่งขาดครับ อยู่นำบ้านนอกยิ่งค่อยบ่มี เจ็บไข้ได้ป่วยแต่ละทีไปอนามัยอยู่ไกลๆ ไปโรงบาล เข้าโรงบาลก็ไปรอคิวนอนรออีก ผมป่วยนี่ โอ้ย นะครับ นอนนอกอาคารพุ้นครับ ซั่วเตียงสิว่าง มาเป็นรอบๆ รอบๆ นอนอยู่หั่นล่ะ หนหวยจั่งสิตายนี่เด้ นี่แหละครับ บุคลากรที่มีความสำคัญต่อชาติบ้านเมืองในขณะนี้ ปัจจุบันนี้ บ่แม่นพวกตำรวจทหาร บ่แม่นอาวุธยุทโธปกรณ์ แต่คือบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ต้องผลิตออกมาให้หลายๆ เพราะว่าคนมันหลายขึ้นเด้ โรคภัยไข้เจ็บมันก็มาแบบแปลกๆ มาแบบใหม่ๆ ครับ โควิดนั่น โควิดนี่ เชื้อไวรัสนั่น เชื้อไวรัสนี่ ยิ่งเป็นอันตราย ฉะนั้นพ่อใหญ่ณรงค์เว้าบ่จ่งนะครับ ถึงสิเป็นคนบ้านนอก เว้าอยู่บ่เซาดอก ว่าเจ้าของเป็นคนบ้านนอก ก็ขอให้กำลังใจพยาบาลนะครับ ที่สำนึกได้ ก็ถือว่าดียอดเยี่ยมครับ ลาออก แต่ไปหางานใหม่ก็บ่อึดคนสิเอาดอกตินะครับ เพราะว่าได้ยินข่าวว่าออกเวรแล้ว แต่มันคาชุดซื่อๆ นะครับ คนอื่นเขาฉลองชโยโฮฮิวกันกับปีใหม่ เจ้าของยังมายากนำคนไข้อยู่ ก็บ่แม่นว่าเขาเทิงรินไปเทิงฉีดยาคนไข้ไปดอก เทิงให้ยาคนไข้ไปดอก บ่แม่นเมาสะเปะสะปะไปลักษณะนั้นดอกนะครับ ก็ขอแสดงความ จั่งใดล่ะ คันสิเว้าเรื่องตกงานก็ เอ้า ขอแสดงความเสียใจนำ แต่ผมคิดว่าก็ยังสิมีคนรับเข้าทำงานหลายอยู่ดอก เพราะว่าเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ แต่ไอ้พวกใหญ่ๆ นั่นน่ะ ที่เป็นข่าวอยู่ มันยังทำงานเสย มันมีอำนาจเสยเด้อ โอ้ย อยากให้พ่อใหญ่อันนั้นว่าเด้ ลาวก็สิว่าหมาสีแม่สูเอ้ย หมาสีแม่มึงเอ้ย ลาวก็สิว่าจั่งซี้แหล้วเนาะ อันกูว่าซั่น มีแต่ความผิด อันซุมกู อันซุมสูนี่มีแต่ถืก เฮ็ดหยังกูก็ผิด สูเฮ็ดผิดก็เป็นถืก ลาวก็สิว่าจั่งซี้ล่ะนะครับ เอ้า เว้าจ่มกันส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ 8 นาทีก็พอละนะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม สวัสดีครับ